ผมมีโอกาสได้มากินร้านโจ๊กร้านนี้บ่อย จนได้เห็นป้ายโฆษณาแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ป่าละอู บวกกับความคิดของผมเองที่อยากจะให้เขาห่างจากหน้าจอออนไลน์สักพักหนึ่ง
เปิดกระบะดิ
คืออะไรอะ
อันนี้ผ้าห่มอ่ะนี่
สุดท้ายแล้วการเลี้ยงลูกมันไม่ได้มีตำรา และอาจจะไม่ได้มีสิ่งใดผิดหรือสิ่งใดถูก 100% ผมก็แค่เป็นคนถนัดที่ชอบทำตามหน้างาน ก็คงไม่ต่างจากการที่ผมเลี้ยงลูก ตามความเหมาะสมตามหน้างาน และพยายามจะให้มีครบ แต่อาจจะไม่ได้ลักชัวรี่ เพียงแค่คิดว่าเราก็ไม่ได้ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้กับเขา
เดี๋ยวเราเล่นตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรงนี้ไม่น่าจะลึกเนี่ย ตัวเล่นแถวนี้ก็ได้ ป่าไม่เคยมาเนี่ยครั้งแรก
พี่ว่ามีปลาไหมอะ
ลงเดินไปดูตรงนี้ดิ ป้าว่ามันน่าจะลึกเดี๋ยว ป้าต้องถามก่อนว่าโฟโต้เล่นตรงไหนได้บ้าง แต่เขามีเชือกอยู่ ป้าไม่รู้มันจะลึกขนาดไหนเดี๋ยวโฟโต้ช่วยจัดของก่อนได้ไหมแล้วก็เดี๋ยว เล่นน้ำกัน แต่ป้าก็เล่นด้วยเนาะ มา
จากประสบการณ์ของผมโดยปกติแล้ว เวลาที่เราเห็นอะไรครั้งแรก เรามักจะมีความประทับใจกับมัน ซึ่งไอ้ตรงนี้นี่แหละทำให้เราตื่นเต้น และอดใจไม่ได้ที่จะสำรวจทุกซอกทุกมุม และคิดว่ามันเป็นสัญชาตญาณของทุกคน
แล้วตรงนี้ก็จะมี บริการเรื่องของไฟฟ้าให้นะครับ ใช้ฟรีเลยครับ ริมน้ำก็จะเป็นหิน นะครับ เป็นพื้นหินก็ อาจจะเจ็บเท้านิดนึงสำหรับใครที่ไม่ชินนะครับ
กับตัวผมเองผมก็คงชินชากับการที่ไปเที่ยวแล้วฝนตก มันเป็นเรื่องที่ใครหลายๆคนก็คงคิดว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ก็แอบหงุดหงิดอยู่นิดๆอยู่เหมือนกัน แต่สำหรับเด็กๆแล้วก็คงอาจจะเป็นความรู้สึกผิดหวังอยู่ไม่น้อย
กลับมา reset ทุกอย่างใหม่นะครับ ตอนนี้ <laughs> ฝนหยุดตกละ อ้าว ไม่มีที่วาง เขาเรียกเพื่อนร่วมแคมป์เยอะ
อืม
เยอะอยู่
20 คนได้ ประมาณ20 คน
ประมาณ 20 คน
วัยรุ่นวัยรุ่น
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบ ได้ไหม รักฉันเหมือนที่เคยบอกรัก และรู้ ก็คนอื่นเขาก็เก็บหมดแล้วนะครับ โอ้แดดออกเร็วมากเลย ก็มีจุดทิ้งขยะให้ตรงนี้ กลับกันหมดแล้วเมื่อคืนก็ มีตกนิดๆนะฝน แต่ก็ยังแบบไม่ถือว่าน่ารำคาญถ้ามี tarp นะครับ ก็โอเคอยู่ ที่ผมรอดมาได้ก็ มี tarp อันนึงก็ ต้องซื้อแล้วล่ะ ก็คิดว่าคงต้องซื้อ แคมป์ถัดไปละ
ถ้าคนไม่รู้ก็อาจจะคิดว่าผมไม่ได้ถามความสมัครใจของลูกก่อนที่จะมา แต่จริงๆแล้วผมถามเขาก่อนที่จะมาแล้วว่าอยากจะมาหรือเปล่า นั่นก็เป็นข้อดีของการที่เขาได้ซึมซับความชอบเหมือนกับผม โดยที่ไม่ต้องไปต่อรองอะไรเลย แต่ต่อไปในอนาคตผมไม่รู้ว่าเขายังจะชอบแบบนี้อยู่หรือเปล่า
ป้าป้ากล้าโหนเชือกตรงนั้นปะ ไม่กล้า เขาอายุน้อยกว่าป้านะ
หรอ
ป้ายังไม่กล้าเลย
ไม่เกี่ยวกับอายุ เนาะเอา โตไป
เล่นในเถาเชือกได้ปะ
โอ้ยลึก
ลึกเหรอ ขนาดนั้นปะ โอ๊ย
ปิดหัวเลย
พี่เป้ไม่มาเล่นด้วยเหรอ โอ้ยเย็นนะเย็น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 
เห็นไหม
ไว้ระวังกล้องตกนะถ่ายไปเลยนะ
หนูเป็นหมีแข็ง
ทำไมมันหนาวจังเลย โอ
โอ้ยป้าเอ้ยกระเป๋าดู
้
กระเป๋าดูพ่อ
โอ้มันไหลดีวะ
ผมเป็นคนดึงพี่มาตรงกลางนะเนี่ย
เอาละขากูถึงเหรอเนี่ย
ว่า เนี่ยผมว่าไอ้ดึงมาเนี่ยเพราะว่าถ้าไปตรงนู้น
อุ้ยขาไม่ถึงนะเนี่ย
ไม่ถึงพี่ เพราะว่าแต่ตรงเนี้ยต้องระวังหินนะพวกเราอะ
ตรงนี้หิน
หินจะเริ่มเกี่ยวขาแล้วพี่ เนี่ยตรงเนี้ยต้องระวังหินแล้วพี่
เอ้ยมาแล้วเว้ย
เนี่ยก้อนหินระวัง ปล่อยไปนู่นเลยพี่ถังสีฟ้าค่อยเข้า
เอ้ยได้ ลองแกง
แล้วรองเท้า
รองเท้าอยู่นู่น
ก้อนหินกระแทกแรงมาก น้ำมันตื้นอะ
น้ำตื้นเหรอตรงนี้อะ
แม่งมือซ้นเลย
ตรงนั้นน้ำตื้นเหรอ
มันตื้นไง
ลองจับได้ปะ
อย่าลงอย่าลงอย่าลง
อย่าลงอย่าลง เออเนี่ย
เดี๋ยวคนมาช่วย เขามีไว้ให้สำหรับแบบ ใครจะจมน้ำหรือไม่ไหวอะไรเงี้ย
4 Pro Max วันนั้นที่
ผมคิดว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่มอบความสุข แล้วก็เป็นความสุขที่เรียบง่าย แล้วตัวเราเองก็สามารถมอบความสุขให้กับคนรอบข้างได้ด้วย ความสุขก็เหมือนพลังงานของแบตเตอรี่ชีวิต เราล้วนเกิดมาเป็นมนุษย์ ที่จะต้องดำรงอยู่โดยใช้ความสุขขับเคลื่อนให้ชีวิตของเราได้มีความหมาย แต่วิธีหาความสุขของคนอาจจะใช้วิธีไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องการความสุขและความทรงจำดีๆ